สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง ขยายพันธุ์ต้นไม้ประดับนะครับ คือ เป็นต้นไฟหงส์นะครับผม มีคน เคยทดลองกันมาแล้ว แต่เขาไม่ได้ผลเขาบอกว่า ทำทีไรก็เน่าทุกทีคือต้นนี้เขาเป็น ต้นไม้ทะเลทรายนะครับ เขาไม่ชอบน้ำ อย่าให้น้ำเยอะนะครับผมวิธีของผมผมลองมานี่นะครับ นี่นะครับได้ผลทั้งสองต้นเลย ทำมาแล้วไม่เคย คิดเองแล้วก็ลองด้วยตัวเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ กระถาง แล้วก็เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปอย่างนี้นะครับ เสียบลงไป ต้นไม้นี่เขาชอบแดดนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ได้เลย ผมรับประกัน 100% ว่ามัน ได้ผลนะครับผม เคยมีคนทำแล้วไม่ได้ผลนี่นะครับ แบบนี้นะครับผมไม่ต้องให้น้ำมากนะครับเป็น เสียบไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องร่มก็ได้แดด อ่อนๆหน่อยก็ได้ตอนเราทำใหม่ๆแล้วทีนี้ เดือนหนึ่งหรือว่า15 วันก็ได้ให้น้ำไปหน่อยนึงเขาไม่ชอบน้ำนะครับผมถ้าให้น้ำนี่ มันจะเน่านะครับผมไม่ได้ผลแต่ผมลองมาแล้วสอง นี่คือผลงานนะครับ ผลงานของผม สวยไหมครับ สวยไหม ไม่ต้องไปซื้อนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ ต้นนี้อีกต้นนี้ทำทีแรกเลยนะครับ อันนี้อันที่สองลอง อันนี้คือผลงานที่สามนะครับผม เอาไปลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีของดีๆอะไรมาฝากแค่นี้แหละครับ ถ้าไปซื้อก็ต้นหนึ่งหลายร้อยนะครับผม จบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย